เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT 3ก๊กที่อยู่ใน chain WAX นะครับก่อนนี้ในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุน เป็นคลิปเพียงรีวิวเกม3ก๊กเท่านั้นนะก็วันนี้มีเกมหนึ่งที่ผมได้ลองแล้วนะครับรู้สึกว่าดีพอสมควร อันนี้คือจะบอกก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้มันห่วงกับในเรื่องของตัว Farmer World นะเพื่อนๆก็คือใช้เรือของ Farmer World เอามาเล่น ส่วนตัวคือต้นทุนในเรื่องของเรือหรือว่าทรัพยากรที่เอามาเล่นในเกมนี้นะครับฟรีนะครับก็เลยทำให้สิ่งที่เราแลกออกมาเป็นโทเค็นสำหรับเกม3ก๊กเนี่ยมันไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ในนี้จะเป็นในหน้าเว็บหลักนะครับตัวเกมนะครับจะมี NFT ของเขาแหละแต่ตอนนี้ที่หลักๆในเกมที่เห็นนะครับจะเป็นในเรื่องของตัว land นะครับตัวฮีโร่ตามเลเวลนะครับมี3เลเวลแต่เกมนี้นะครับเราสามารถอัพเรือได้เพื่อนๆก็จะใช้โทเค็นนะครับเป็น โทเค็นที่มีชื่อว่าหยวนนะเดี๋ยวเราไปดูในตัวของ Altcoin กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตลาด ของ Atomic ก่อนนะครับก็ตอนนี้นะครับ Farmer World ก็ร่วงลงไปเยอะเนาะแล้วก็กระแสตอนนี้ก็โอ้โหนะครับเรือก็อยู่50 บาทนะครับเลื่อย60รถ65 70 ประมาณนี้นะครับจากราคาที่แพงมากนะครับเฟ้อแล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับเรือนะครับอันนี้คือผมต้องซื้อทดลองให้เพื่อนๆดูเลยเพราะว่าผม ทำการ craft เรือ ไปซะเยอะแล้วนะครับไปหลาย AD แล้วตอนนี้เรืออยู่ที่ประมาณ 13.2 แว็กวันหนึ่งนะครับเราจะได้ถ้าตีเป็นมูลค่าของเหรียญตอนนี้นะจะเท่ากับ4แว็กนะครับ4แว็กกว่าๆประมาณนี้อันนี้คือหมายเหตุไว้สักนิดนึงละกันนะครับทรัพยากรผมไม่ได้ซื้อในตลาดนะครับผมใช้ ทรัพยากรที่มีอยู่นะครับแต่ถ้าใครที่ต้องซื้อทรัพยากรไอเนี่ยเพื่อนๆต้องหักต้นทุนดูนะว่าจะคืนทุนเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนตัวของผมเรือฟรีทรัพยากรฟรีอะไรแบบนี้มันก็เลยไม่มีต้นทุนนะโอเคนะครับก็ตัวเหรียญนะครับก็อยู่ตอนนี้เลยตอนนี้ขึ้นมาอันดับที่4นะครับนี่นะเป็นหยวนตรงนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ 1.08 แว็กนะครับราคาที่ผมเห็นเนี่ยถือว่านิ่งก็นิ่งนะครับราคารับเยอะก็เยอะนะ มันก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคนเทหรือเปล่าไอ้ตรงเนี้ยเพื่อนๆมันเทยากมากเพราะว่า1วันอ่ะมันขุดได้แค่1ครั้งเองนะครับ บางคนเขาก็อยากจะเอาไปอัปเกรดก็มีนะมันอัปเกรดได้ถึงเลเวล3อ่ะนะครับถ้าจำไม่ผิดเพื่อนๆเห็นราคารับไหมครับ500แว็กนะครับนี่ 1,200 ถ้าราคาแบบโดนเทหนักๆนะครับก็ตอนนี้มันเคยเด้งขึ้นไปนะครับอยู่ที่เอาแบบว่าแท่งยาวๆเลยนะอยู่ที่6แว็กเลยนะครับแล้วก็ร่วงลงมา sideway อยู่ที่ 2.8 นะครับแล้วก็โดนเทอีกหนึ่งรอบตอนนี้ก็นิ่งอยู่ที่1แว็กนะครับประมาณ3บาทนะครับ3บาท ตีเป็น3บาทวันละ12บาทก็ไม่แย่ใช่ไหม <laughs> นะครับเราเน้นหลาย AD เอานะครับแล้วก็ staking CPU น้อยมากเพื่อนๆเพียงแค่50แว็กเองนะครับเราก็สามารถ เล่นเกมนี้ได้แล้วโอเคนะก็ตรงนี้ตามราคาเลยนะครับนี่เอาเป็นราคาที่เขาขายเนาะเราจะได้อยู่ที่ประมาณ 4.5 แว็กเพื่อนๆก็ลองเอาไปคำนวณเป็นเงินบาทดูนะครับหรือว่าใครจะเก็บไว้เอาไว้ขายตอนที่มันขึ้นไป10บาท12 13บาทนะครับมันเคยขึ้นไปมันก็ต้องกลับขึ้นไปเหมือนเดิมแหละนะครับเพื่อนๆแต่มันขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ มันจะขึ้นตอนไหนแค่นั้นแหละนะครับอดทนได้เราก็จะได้เงินมากขึ้นนะครับถ้าอดทนไม่ได้เราก็ขายในราคานั้นเลยโอเคนะก็ตามนี้นะครับโอเคอ่ะทีนี้ผมได้ทำการซื้อเรือมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราส่งเรือไปเลยดีกว่า นี่นะครับเรือก็คือ1 ID มันได้แค่1ลำนะครับเพื่อนๆ <laughs> ถ้ามันได้แบบ มันได้แบบเยอะเนี่ยผมว่าแบบมันก็จะทำให้เหรียญมันเฟ้อเร็วแหละนะครับเพราะการเปิด ID เราต้องเสีย5แว็กด้วยนะแต่ผมมี ID ที่มันเหลืออยู่เยอะนะครับก็เลยสบายใจหายห่วง อ่ะโอเคนะครับเรา เอาเข้ามาเรียบร้อยละทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมนะครับก็กดตรงเกมนี้นะครับเพื่อนๆมันจะเด้งมาหน้านี้ยืนยัน pop-up อะไรให้เรียบร้อยนะ เข้ามานะครับ โอเคตอนนี้เราเข้ามาแล้วก็คือตัวเกมยังไม่เสถียรนะครับเพื่อนๆถ้ามันไม่เจอ NFT หรือว่าอะไรเนี่ยเพื่อนก็กด refresh นะครับนี่กด refresh ตรงนี้นะ ถ้าไม่เจอนะครับ เนี่ยกด refresh แล้วก็เข้าใหม่อะไรประมาณนี้เลย ก็นี่เลยนะครับนี่เดี๋ยวก็มานี่ไงโอเคนะครับแล้วก็เอาเข้าไปในเกม ผมก็น่าสนใจนะเพราะราคาเหรียญมันลงผมว่าอัปเกรดน่าจะดีนะครับอัปเกรดน่าจะเหมาะมากนะพอเราเอาเข้ามานะครับมันจะนับ cooldown เลยแปลว่าวันแรกที่เพื่อนๆเอาเข้ามาเพื่อนๆจะไม่สามารถทำอะไรมันได้ยังไม่สามารถขุดได้ต้องรอ24ชั่วโมงก็ตั้งเวลาไว้ด้วยนะครับอย่าให้เสียเวลานะทุกเวลามีคุณค่านะครับส่วนตัวผมมาเล่นไม่ได้จริงจังผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันได้มาละ4ใช่ปะนะครับ4หยวนนะ4หยวนถ้าผมมีสัก10มันก็เป็น40หยวนนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองคำนวณดูมันไม่สามารถโยน ในเรื่องของตัวโทเค็นไป ID หลักอย่างนี้ได้นะครับเพื่อนๆก็ต้องขาย ID นั้นเลยแล้วก็ค่อยโอนแว็กไปแทนนะครับเนี่ย40หยวนก็ตกวันละประมาณ45แว็กนะครับเยอะนะตอนนี้แว็กน่าจะประมาณ 4.5 บาทนะครับประมาณวันละ200เลย นะครับอันนี้คือไม่มีต้นทุนอะไรเลยเพราะว่า ID ของ Farmer World ผมอะสามารถคราฟเรือได้4ลำ4ลำถึง8 4ถึง8อะนะครับไม่ใช่4ลำ8ลำประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่า ผมจะบริหารในเรื่องของตัวทองดีหรือเปล่า ก็ตามนี้เลยอันนี้คือคาดคะเนนะครับเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าเจอคลิปนี้ออกไปแล้วเพื่อนๆแบบหุยไปซื้อเรือไปดึงเรือเลยนะครับรีบแบบ <laughs> รีบร้อนนะครับ อย่าลืมนะมันมีคนตั้งรับอยู่นะครับถ้าเราขายไปเนี่ยเราอาจจะขายหมูเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าใครเป็นสายอัปเกรดก็ลองอัปเกรดดูอ่ะโอเคนะเมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วต่อไปนะครับวิธีการเล่นนะครับอันนี้ผมก็ขออนุญาตเอารูปคนที่แชร์ในกลุ่มนะครับก็มีเพื่อนๆที่แชร์ในกลุ่มว่าวิธีการเล่นสามก๊กนะครับมาเล่นยังไงนะครับก็ขอบคุณผมจำชื่อไม่ได้ละนะครับอ่ะวิธีแรกเลยนะครับเรือเลเวล1นะครับเพื่อนๆจะ เนี่ยนะครับการบรรจุของทหารนะครับทหารก็คือข้างบนนี้นะทหาร100อาวุธ100นะครับขุด24ชั่วโมงนะครับรายได้จะคือ 5-6 แต่ส่วนตัวผมได้แค่4นะครับไม่ได้5นะ ได้แค่4เลย4ทุก ID เลยนะครับ ได้4ผมเอาเป็น4ถึง 4 ถึง 6 ก็ได้นะบางคนอาจจะได้ 6 ดวงดีหน่อยนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้คือผมให้เพื่อนๆเอาเป็น standard เลยนะครับ ก็เนื้อนะครับต้องใช้อยู่ที่ 12,500 เนื้อนะครับ ทองกับไม้นะครับใช้ 4,000 นะ 4,000 4,000 นะครับ ทองกับไม้เนี่ยมันก็จะเป็น 100 100 ต่อ 100 เลย ก็จริงๆประมาณนี้นะครับแต่จริงๆมันไม่ได้ขุดแล้วมันไม่ได้หมดไปนะครับเพื่อนๆมันยังเหลือให้เรา ขุดวันต่อไปอยู่นะครับ แต่เอาเป็น standard หรือเพื่อนๆจะเอาตามนี้ก็ได้นะครับ เนื้อ 6,500 นะครับ แล้วก็ทองกับไม้ 1,200 อันนี้คือเป็นต่อวันนะ นะครับ แต่ส่วนตัวผมอยากให้มันเต็ม 100 100 ไง ผมก็เลยเอาเป็น 12,500 นะครับ ทองกับไม้ก็เป็น 4,000 4,000 นะครับ ต่อไปเลเวล2นะครับ ก็จะเป็น ทหาร 300 อาวุธ 300 นะครับ จะขุดทุก 19 ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆเห็นปะนะครับ หายไป 5 ชั่วโมงเลยถือว่าลดลงไปเยอะนะครับ รายได้ 15-16 นะครับ อันนี้ผมเอาเป็นเฉลี่ยแล้วกันประมาณ 13 นะครับ 13-16 นะ ค่าใช้จ่ายใช้เนื้อเยอะมากนะครับ แล้วก็เลเวล3ยัง ของคนนี้เขายังไม่ได้ลองนะครับ เพราะว่าเลเวล2เพื่อนๆมันใช้ 200 แว็กในการอัปเกรดนะครับ สมมุติถ้าแบบเราต้องการแบบ 15 เนี่ย 15-16 หยวนนะครับ เอาตามนี้นะ เราลองไปคิดดูนะครับ 15 เนี่ยประมาณ 17 แว็กนะครับ 17 แว็กก็ 4.5 ประมาณ 76 บาทนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ต้นทุนมันจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นนะเพื่อนๆ ต้นทุนของเราก็คือเป็นการอัปเกรดเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ นะครับเนี่ยอาการอัปเกรดคือ 200 หยวนนะครับ 200 หยวนก็คือ 200 แว็กแปลว่าเราได้วันละ 17 แว็กนะครับ เราก็ต้องเอาไปหาร 200 เพื่อที่จะคืนทุนก่อนนะครับเพื่อนๆหาร 17 นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 11 วันนะครับ นานไหมผมว่าค่อนข้างนานอยู่นะครับ เพราะว่าราคาเหรียญมีขึ้นมีลงนะในส่วนของตรงนี้นะครับ แต่ก็อันนี้คือยังไม่ได้คำนวณในเรื่องของเนื้อที่เราต้องจ่ายมากขึ้นนะครับถ้าใครที่แบบเล่น Farmer World อยู่แล้วอ่ะผมว่าเนื้อมันเฟ้ออยู่แล้วนะครับ เราไม่ปลูกข้าวส่วนตัวผมไม่ได้ปลูกข้าวปลูกอะไรแล้วนะก็เนื้อมันเยอะมากนะครับก็แบ่งมาเกมนี้แต่ก็ถ้าใครที่แบบอยากสนใจเล่นเพื่อนๆก็ลองคำนวณดีๆนะถ้างั้นจะขาดทุนนะครับคำนวณไม่ดีนี่คือหายไปหมดส่วนตัวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับมาอัปเกรดให้เพื่อนๆดูว่ามันน่าสนใจหรือเปล่านะครับแต่เพราะผมเห็นว่ามันใช้200แว็กกับผมว่ามันเยอะมากอะ <laughs> เนี่ยสมมติถ้าเราซื้อ200แว็กละเราสามารถดึงกราฟขึ้นไปได้ 0.1 1.15 เลยนะเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็คือถ้าเราซื้อแบบ market นะครับมันพุ่งเลยนะกราฟเด้งเลยนะ เนี่ยนะครับก็สมมติถ้าใครทำหลาย ID นะเพื่อนๆลองคิดนะครับถ้าแบบว่าสนใจจริงๆนะ10 ID นะครับก็150หยวน150หยวนก็ประมาณวันละ171แว็ก ก็ แว็กตอนนี้คูณ 4.5 ประมาณ700กว่าบาทนะครับอันนี้คือมุมมองของการลงทุนถ้าสมัยก่อนนะผมบอกว่าได้ ไม่มีปัญหา <laughs> อันนั้นคือสมัยก่อนนะเพื่อนๆ <laughs> ไม่โอ้โหเดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องบริหารให้มันดีๆก่อนนะครับแล้วผมก็จะไม่ขายหยวนนะผมก็จะ เอาแว็กที่ได้จากหยวนนะครับ มาซื้อนะมาซื้อ ID หนึ่งแล้วก็จะอัปเกรดให้เพื่อนๆดูเพราะผมลองดูแล้ว40 แว็กเราใช้เวลา5วันเราก็จะได้200แว็กไม่ใช่200หยวนใช่ไหมแล้วก็จะเอามาอัปเกรดให้เพื่อนดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะเลเวลของเรือนะครับเลเวล3ก็ต้องลองให้เพื่อนดูแหละนะครับมันน่าจะเป็นอัปเกรดเลเวล2 200เนาะเลเวล3น่าจะ400อะไรแบบนี้ burn เหรียญเยอะมากนะ ต่อไปนะครับก็อันนี้ก็วิธีการโอนเหรียญนะครับก็คือโทเค็นของตัวเกมหยวนเนี่ยไม่สามารถโอนไปได้นะเพื่อนๆต้อง swap หรือว่าขายเป็นตัวแว็กนะครับ แล้วก็เข้าเรือนะครับแล้วก็กดอัปเกรดเป็นต้องการเลเวล2เนี่ยสามารถกดอัปเกรดได้ โอเคนะก็ตรงนี้ก็หมดแล้วนะครับวิธีการเล่นต่อไปนะครับวิธีการถอนเพื่อนๆจะถอนนะครับก็จะมาในตรงของ Exchange นะครับ ค่า fee นะครับเพื่อนๆต้องเติมเข้ามาก่อนนะคือเติมแว็กเข้ามานะครับค่า fee คือ1แว็กนะก็ไม่ควรที่จะถอนบ่อยนะครับคือแบบสมมติถ้าเราจะถอนอะ เราต้องกะไว้นะครับว่าอุ้ยถ้าเราถอน1แว็ก เท่ากับเราได้แค่3หยวนนะเพื่อนๆแต่ถ้าแบบเรา7วันเราถอนทีอะเราก็จะหักไปแค่1แว็กเองนะครับมันก็จะได้แบบเต็มหน่วยนะครับแต่ถ้าใครแบบเอ้ยผมรีบผมอยากจะถอนเลยขายเลยอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับเราห้ามกันไม่ได้เนาะเพราะเราก็ไม่รู้ว่ากราฟมันจะร่วงหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็คือวิธีการถอนนะครับวิธีการฝากนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยที่มันเขียนว่า ทรัพยากรเนี่ยนะครับเราก็ฝากเข้ามาเลยนะครับเนี่ยเราใส่แว็กไปใส่ในเรื่องของตัวฟู้ดนะครับ 12,500 นะครับใส่มาตอนนี้ใส่มาแบบนี้ก็ได้นะครับตามผม แล้วก็พวกทองกับไม้ก็เป็น 4,000 4,000 ประมาณนี้ ก็น่าจะเข้าใจนะครับวิธีการอ่ะก็ตรงนี้ผมไม่ได้ทำให้เพื่อนดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่ผมอัปเกรดเลยก็ตอนนี้คือเรือมัน cooldown อะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้ยังมาทำอะไรไม่ได้ นี่นะครับก็เพื่อนเรา ฝากเข้ามา deposit เข้ามาแล้วก็มากดบวกตรงนี้100นะครับ อันนี้คือผมไม่มีนะไม่มีในเรื่องของตัวเนื้อนะครับ มันก็จะไม่ได้เห็นปะมันก็จะ error นะครับเราต้องมาเติมตรงนี้ก่อนนี่นะครับก็ให้คิดว่าเป็นเนี่ยครับ 2,500 เนี่ยจะเท่ากับ20นะครับ เนี่ย 2,500 เท่ากับ20นะก็คือต้องใช้100นะครับ100ก็คือเต็ม100แหละแต่มันไม่ได้ ว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับไอ้ตรงนี้นะเป็นการสุ่มนะครับเรืออาวุธนะครับแล้วก็ ตัวทหารที่บาดเจ็บอะไรแบบนี้โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ น่าจะประมาณ 10 ID แหละนะครับก็ดูก่อนว่ามันไปต่อได้หรือเปล่าเพราะช่วงนี้คือถ้าเราเอาไปขายเอาเรือไปขายใช่ไหมมันก็ได้อยู่ที่ประมาณ50 บาทนะครับเพื่อนๆ50 บาทวันละ200อะไรอย่างเงี้ยนะครับรายได้มันก็หายไปเยอะเพราะกราฟมันลงอ่ะเกมมันไม่อัปเดตอ่ะนะครับอันนี้เราว่าอะไรไม่ได้เลยส่วนตัวผมว่าผมอ่ะมีแนวคิดแบบ ไอเกมเรือเนี่ยผมว่าเป็นเกมหนึ่งที่โอเคมากเลยนะ ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะพยุงในเรื่องของตัว Farmer World นะครับ เนี่ยจริงๆ Farmer World ก็ทำได้นะครับเพียงแค่เอา NFT เนี่ยไปอัปเกรดนะครับเพื่อนๆไปอัปเกรดไปตีบวกนะครับมันมีอะไรหลากหลายให้ทำแต่ก็ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเป็นเพราะอะไรที่มันทำไม่ได้โอเคก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you again next time บ๊ายบายจ้า